สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม ฟีฟ่ย กันนะคะ การเอาตัวรอด คือแบบครั้งที่แล้วนะคะ เราเนี่ยโหลดแอปนี้มามันไม่ให้เข้าเกมเล่นอะไรไม่ได้สักอย่างเลย กดได้ปะ โอ้โห โหดเกินไป นี่นะคะแบบ เหมือนมันเล่นอะไรไม่ได้เลยอะ พี่จะเปลี่ยนไปเล่นโหมดนี้ดีกว่าเยี่ยวสุด การแต่งตัวใหม่อะ โอเคค่ะทุกคน เราพร้อมแล้ว ขอแอคแป๊บ มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะเมียหัวแคน อะไรไม่รู้อ่านอังกฤษบ่ออกค่ะ ขออนุญาตซื้อของแป๊บ โหโอไลออนเนี่ยใช้ไม่ได้เรื่องเลย ใช้ให้มันหมดไป แค่นี้แหละแต่เราต้องดูนะคะว่าศัตรูมันกากหรือเปล่า ถ้าเรากากเนี่ยคือกูไม่รู้จะพูดว่ากูจะพูดยังไงกับมันแล้ว โอ้ยตาย โหเอ้ย เหลือสองคนสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะเปิดไหมอะ เนี่ย เปิดทีใดมันไม่ให้ เชี่ยมันจะรอดปะวะ โอ้ยเพื่อนเราตึงอ่ะ แคนใช่ไหมมีหัวแคนใช่ไหมเอาไม่ใช่ คือเราแต่งตัวสวยไงแต่เล่นค่ะ เพื่อนเหมือนเราเล่นเหมือนแบบเป็นภาระเขาอะ เฮ้ยต่อไป เราจะเล่นแค่เกมแป๊บเดียวหรือเปล่า คือแบบนี้ พี่เล่นฟีฟ่ยอยู่แรงโกเอ็ม โกเฉยๆอะ โกสามอะ
First blood.
เอาเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังตอนไหนวะ โอ้ยทำไมแพ้มันได้ เหมือนเขาแบบจะวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง พี่ว่าพี่มีเพื่อนแบบไหน พี่ไม่แบ่งใครดีกว่านะจ๊ะ ขึ้นแล้วก็ลงเอ้ยขึ้นแล้วก็ลงเอ้ย ขึ้นกำลังกาย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมปืนเป็นด้านนี้วะเหมือนมันจะแพงอยู่นะ อย่าให้ฉันเดือนจ้ะเย่บ้อง เราจะเข้าบ้าน หากชีวิตนี้มีเธอเต็มใจจะยอมวิ่งไปเดิน จะยอมวิ่ง
First blood. Triple kill.
โอ้แพ้มาเลยอ่ะ เสียปืนไปเลยฟรีๆโหย โหแม่ แพ้เลยเนี่ย โอไลออนแกก็ช่วยฉันสิแกเป็นปืนได้ก็ได้ได้ฉันไว้ใจแกแล้วนะ เราก็เปลี่ยนเลยเป็นปืนด้ามสุดท้ายแล้วนะที่จะเล่น เนี่ยเรามันได้หนึ่งแล้วเราได้สอง แค่ชนะสองตา ไปเฮ้ยมันอยู่ตรงรูซุ้มอ่ะ ค่อยๆนะ
First blood.
เอ้า อยู่ดีๆก็ตาย โห
Double kill.
อีกแล้ว คือแบบมันได้สองเรียวอะมันได้สองเรียวน่ะ ไม่รู้ว่าทีมเราจะแพ้ อีกหรือเปล่าถ้ากูกับบะฮูเลย
First blood.
อีกแล้ว โอ้ย มันได้สามแล้วอ่ะ โอ้ยเนาะ จะบ้าตายเด้ คือแบบให้ชนะสักครั้งได้ไหม เออ นั่นแหละ ให้ชนะก่อนหรือเปล่า นิดเดียว แต่ไม่นะ ไม่อ่อนข้อให้เลย ใจร้ายจัง เราจะอัดแค่นี้แล้วค่ะ เป็นเส้นสายเดียว ตีนแต่จะยอม ตาแดง
First blood.
เอ้า แพ้ เอ้า เฮ้ย อยู่ดีๆ มันก็มายิง เอ้า แพ้ได้ไงวะ โอ้ย แม่งนะ แรงมันจะลดอีกแล้วอะ ทุกคน คลิปคงจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วย